ในการรู้จิตรู้เจตสิกรู้รูป ในที่สุดก็จะรู้นิพพาน เพราะนั้นนิพพานเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายก็เหมือนเราทำงานเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเราทำงานยังไม่เป็นหรอกแต่เราทำทุกวันทุกวัน ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกปีทุกปี ทุกชาติได้หลายชาติขึ้นมา จนมันเป็นงานยากๆอย่างงานนิพพานอย่างเงี้ย มันต้องทำมาหลายภพหลายชาติ นะ เราเกิดมาเพื่อจะเรียนรู้เรื่องจิตเจตสิกรูป เกิดมาทำงานอันนี้ ในที่สุดมันก็ทำงานเป็น พอทำงานเป็นปุ๊บ จิตมันก็ไม่ปรุงแต่ง นะเพราะ มันรู้หมดแล้วจิตมันรู้ตัวจิต นะจิตรู้จิตได้นะจิตรู้เจตสิกได้จิตรู้รูปได้จิตรู้นิพพานได้ พอจิตมาถึงตรงจิตรู้นิพพานได้มันก็หมด นะมันก็หมดกิจ หมดกิจหมดการงานที่ต้องเกิดมาอีกแล้วมัน รู้หมดแล้วอ่ะ เหมือนเราทำงานเป็นแล้วเนี่ย มันก็หมดเรื่องที่จะเรียนรู้ต่อ มันก็ไม่แน่ที่อยู่อย่างนั้นเรียกว่าอยู่แบบเป็นนิสัยไปอย่างนั้น อย่างที่เราไปทำงานประจำน่ะงานรูทีนงานประจำ ถึงเช้ามาแล้วก็ไปทำนั่งโต๊ะทำงานแหละหรือคนอยู่ในโรงงานก็ไปเข้าไลน์เข้า รายการผลิต ก็ไปทำอยู่เงี้ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย นะไม่มีการศึกษาเรียนรู้ต่ออีกแล้วเป็นแล้วจบแล้วจบกิจแล้ว นะหมดเรื่องแล้ว เพราะนั้นจิตก็จะไม่เกิดอีกจิตที่เกิดให้ทุกข์อีกไม่มี นะ เมื่อมันเกิด ทุกข์ที่ในจิตไม่ได้มันก็เกิดทุกข์ที่กายไม่ได้ เมื่อตายไปเนี่ยเมื่อจุติจิตจิตสุดท้ายมาถึงเนี่ย มันเกิดขึ้นมาก็เคลื่อนออกไป มันก็หมดเรื่องแล้วมันก็ไม่ต้อง มีเรื่องที่จะต้องไปเกิดเป็นอะไรอีก เหมือนเราทำงานเป็นแล้วก็ไม่มีเรื่องต้องศึกษาต้องเรียนรู้อีก เนี่ยก็หมดกันไปอย่างเงี้ย